เครือข่ายส่งเสริมธุรกิจและอุตสาหกรรม SQC นะคะร่วมกับกลุ่มสหการอุตสาหกรรมภาคเอเชีย จัดงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่เพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจเจ้าของแบรนด์สินค้านะคะที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนขึ้นถึง 2 รางวัล กับรางวัลเกียรติคุณ Asia Best Product นะคะรางวัลสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ เพื่อสุขภาพและก็ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามยอดเยี่ยมในภูมิภาคเอเชีย Beauty Award 2023 และรางวัลแห่งปีธุรกิจผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมนะคะ The Quality Award 2023 ไปเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงชาญโชตินะคะเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว ณ โรงแรมอมารีดอนเมือง และหนึ่งในผู้ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ให้เข้ารับ 2 รางวัลดังกล่าว คือผู้บริหารจากแบรนด์ทองไทเกอร์ โดยบริษัทเซียต้ารุ่งเรืองกรุ๊ปจำกัดนั่นเองค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉัน เภสัชกรไทยอรวรรณ ลีรัตน์ค่ะ ประธานบริษัทเซียต้ารุ่งเรืองกรุ๊ปนะคะ เป็นบริษัทนี้คือผลิตยาแผนโบราณ สินค้าที่เราผลิตนะคะก็จะมีพวกเกี่ยวกับด้านพวกสมุนไพรนะคะ เพื่อที่จะ เน้นคุณภาพไปยังต่างประเทศนะคะ แล้วก็ตอนนี้สินค้าที่เราทำมันมีหลายตัว สินค้าที่ตัวโดดเด่นของเราก็คือจะเป็นแบรนด์ทองไทเกอร์ค่ะ เป็นยาหม่องที่ชาวต่างชาติได้รับ ความนิยมและชื่นชอบใช้กันอย่างมาต่อเนื่องประมาณ 7-8 ปีมาแล้วค่ะ ค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากค่ะ ที่ได้รับรางวัล แล้วก็รางวัลนี้คือเป็น ช่วยการันตีในเรื่องของคุณภาพของสินค้าไทยที่จะตีแผ่ไปยังทั่วหลายประเทศเลยอะค่ะ ที่เราจะพัฒนาทั้งตัวสินค้าแล้วก็ พัฒนาสินค้าหลาย ๆ ตัวในอนาคตและก็เร็ว ๆ นี้ค่ะ ตอนนี้จะมีประเทศจีน ประเทศลาวนะคะ แล้วก็ประเทศไทย แล้วก็จะนำสู่ของเวียดนาม กัมพูชาค่ะ แล้วก็ประเทศรอบ ๆ ประเทศไทย ดีมากค่ะ เพราะว่าภายใน 7-8 ปีนี้ที่เราทำสินค้าตัวนี้มา ก็คือว่าได้รับการนิยมจาก ต่างประเทศมาก แล้วก็คือมันจะ ได้รับในเรื่องของการที่ใช้แล้วเห็นผล แล้วก็ทุกคนตอบรับดี แก้อาการได้ดี เช่นยาหม่องทองไทเกอร์ค่ะ เราจะมีตามห้างค่ะ อย่างวัตสันบูธในห้าง ทั่วทุกห้างนะคะ ตอนนี้จะมีเทนทรัลแล้วก็จะมีบูธแล้วก็จะมีร้านขายยานะคะ แล้วก็จะมีตัวแทนที่รับไปขาย กลุ่มที่ว่าตอนนี้จะเป็นร้านขายยาที่เราจะมุ่งเน้นเพื่อให้รักษามาตรฐานของแบรนด์ทองไทเกอร์ค่ะยาหม่องทองไทเกอร์ที่จะ เผยแผ่ในเรื่องของคุณภาพผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยออกสู่ตลาดโลกค่ะ ก็เราจะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ พัฒนาในที่นี้ก็คือว่าพัฒนาให้สินค้าเรามีคุณภาพ และก็อยู่คู่กับคนที่ใช้ของเราไปตลอดนะคะแล้วก็มีการที่กระจายสินค้าไปยังกลุ่มใหม่ๆด้วยค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นเพจของบริษัทเซียต้ารุ่งเรืองกรุ๊ปนะคะ เป็นสถานที่ผลิตยาแผนโบราณโดยตรง แล้วก็จะมีเพจของเซียต้าโปรดักต์ค่ะ แล้วก็จะมีร้านขายยาที่อยู่ในกลุ่มเครือข่ายของเราเองค่ะ สามารถติดต่อได้โดยตรงได้ค่ะ ค่ะ ก็อยากฝากว่าก็คืออยากให้ทุกๆคนนะคะ คือใช้ของไทยนะคะ สมุนไพรไทยค่ะ คือดีที่สุดมากเลยค่ะ ตอนนี้คือในการเรื่องของรักษาสถานการณ์โรคต่างๆ ตอนนี้คืออยากให้ทุกคนนิยม แล้วก็เผยแผ่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยไปยังให้ทั่วโลกแล้วก็ต่างประเทศได้รับความนิยมนะคะ คือ เพราะว่าในเรื่องของกรมแพทย์แผนไทย แพทย์แผนไทยทั้งหลาย สมุนไพรทั้งหลาย คือเราต้องการที่จะให้ทุกคนได้รับรู้ในเรื่องของคุณภาพอะค่ะ คุณภาพของสมุนไพรไทยว่ามันดีที่สุดแล้วค่ะ
เน้นย้ำนะคะ บริษัทเซียต้ารุ่งเรืองกรุ๊ปนะคะต้องการที่จะช่วยเหลือตั้งแต่ต้นน้ำนะคะ โดยที่เราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปดูแลผู้บริโภคค่ะ